บางครั้งความสูญเสียที่เกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิด และในเหตุการณ์นี้ก็เช่นกันเหตุสลดในเมืองแทมปารัฐฟลอริดากลายเป็นข่าวสะเทือนใจเมื่อชายหนุ่มวัย 22 ปีขับรถด้วยความเร็วสูง และพยายามหลบหนีตำรวจก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 4 รายบาดเจ็บอีก 13 คนเหตุการณ์นี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่าพฤติกรรมเสี่ยงของการขับรถอย่างประมาทสามารถนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่อาจจะกู้คืนได้แต่ที่น่าสนใจคือจุดที่เกิดเหตุ เป็นบริเวณลานกลางแจ้งของบาร์ Bradley's ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมของกลุ่ม LGBTQ ที่เต็มไปด้วยผู้คนหลายสิบคนที่กำลังสนุกสนานและสังสรรค์กันอย่างร่าเริงการชนที่รุนแรงนี้ทำให้ทุกคนตกใจและสะเทือนใจอย่างที่สุดสถานีตำรวจในแทมปาเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นการก่อเหตุจงใจหรือจงใจโจมตีกลุ่มใดเป็นพิเศษแต่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับรถอย่างประมาทและไม่ระวังของผู้ขับขี่ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาอายุ 22 ปีถูกควบคุมตัวและอยู่ในระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการกระทำที่นำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้เมื่อมองย้อนกลับไปการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเช่นความเมาแล้วขับการขับรถด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือแม้แต่ความเครียดและความกดดันส่วนตัวที่ทำให้คนหนึ่งละเลยความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนยังคงเสี่ยงต่อชีวิตของตัวเองและผู้อื่นในแบบนี้และคุณคิดว่าวิธีการป้องกันหรือรับมือกับเหตุการณ์เช่นนี้ควรเป็นอย่างไร คำถามเหล่านี้ชวนให้เราคิดและถกเถียงกันต่อว่า ในเมื่อความผิดพลาดสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแล้ว เราจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและลดความเสี่ยงได้อย่างไรบ้าง